โอ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องกกอกนะคะ
อ่าเก็บหอมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ให้เอาไป
อัน ใช้
ใส่สายซะก่อนเด้อ
ใช้
เอาพูด
เอา
ก็ว่าสิถามอยู่บางนึงหันน่ะ มันเป็นช่วงอะไรนะเดี๋ยว
นะ
มันเป็นช่วง โควิดหรือเปล่า ป้ากับลุงถึงปลูกหอมในรถเนี่ย
อืม ดับกลิ่น
ได้แล้วบอกเขา
ใส่ มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ไหน
เอาไว้ดับกลิ่น
อ๋อ เอาไว้ดับกลิ่น โอ้ย เอาไปเสื่องไว้ย่านแต่เฮาได้บานนี่ คุณนะคุณนะ
ไว้ดับกลิ่นในรถ
คุณนะ อ๋อ
อ๋อมันดับกลิ่นมาต้นหอมไม่รู้
เอาหอ
หัวหอม
อ๋อหัวหอม
รถก็เป็นอะไรนะ
รถเขาเสีย
นะ
เดี๋ยวอ๋อมีมา
ลุงดับลุง ลุงดับเหรอไม่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นรถ
โม
บอก
ข้างหน้า
แมน
รถเขาเหนื่อยหมดแรง
อ๋อรถมอไซค์มาแล้วมาดูให้แล้ว
อ๋อใครมาดูให้แล้ว
กำลังเดินทางกลับนะคะ เพิ่นบ่ให้เบิ่งเสื่องต้นหอมว่า
โมแมนบอกป้าเขาใส่อันต้นอันนั้นต้นนั้น
โอ้ตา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 
เตยหอมน่ะนะเขาให้ใส่เตยหอม
ติดเลย
อ่ะ ลุง
ตายตายตายอยู่ความเดียว
โอ้ยกะโค้งเอาโพดเอาเรือเว้ย
ตาย ลุงบดชาติแต่ก็สิเบิ่งท้ายลุงชายน่ะชายตาละเยอะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ลูกสาวลูกไส้หลาเพิ่นยิ้ม
ลูกสาวลา
บ่ไปหน้าน้ำแม่
เอา ได้หอมก็ได้
ฟ้านี่เด้
ชาร์จแบตไว้เพื่อทั้งหน้าหรอกเว้ย
โอ้เอาปู
อันต้นหอมนี่เด้อนี่ ต้นหอมนี่
ดับกิน
อันอาม่าจากรถลุงเขาก็ว่าที่แรก ไปใส่ไปว่านอน ไปว่านอนไปบางเยี่ยมเขาก็ถามเพิ่นเทื่อนึงแล้วล่ะว่าโอ้ยซื้อหอมแล้วมันตกหล่นว่าซั่นว่าแม่นเพิ่นเอาออกแล้วมาเห็นมื้อนี้
อ่า เดี๋ยวดี
จนออกงอกเด้อพี่น้องเอ้ยใช่ๆ
รถคนมักหอมนะ
อ๋อ
โอ้ยจนออกงอก
ครอบครัวมักหอมเด้อ
ครอบครัวมักหอม
เมื่อกี้ยังญาติตายเดี๋ยวหอม
โอ้ยญาติหอม
เออ
ญาติหอม
ญาติหอม
เมื่อกี้ก็ลุงญาติหอมเด้อเมื่อกี้นี่
เอาไปไว้สันหอมนี่
เออ
ป้าดพูน่ะ
หอมซะ
มีหมองเก็บไว้อย่างดีหอม
อยากฮู้บ่ฮู้ว่าเฮือนลุงป้ามักหอมบันไดน่ะเบิ่งคลิปของป้าแตนเด้อเมื่อกี้นี่น่ะ
บื้ยบื้ยบื้ย
ใส่หอมเลย
ฮะ
บื้ยพูน่ะลุงก็อยากได้หอม
นี่เด้หอมนี่เฮ้ย
ลุงก็อยากได้หอม
ไปหมองเก่า
เออของก้ามันน่ะ
เบ้ยไว้หมองเก่าไว้หมองเก่าว่าซั่น เดี๋ยวมันสิอันออกใบออกอันนี้มันจังสิอัน เวลาไปกินข้าวนอกบ้านน่ะมันสิมีหัวหอมกิน
อืม
มองนี่บอกรถคันเจ็ด
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้าน ต่อค่ะฝนตกมาไป อ๋อเร็ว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  เราห้องสายพัดลมอยู่ตอนนี้
มาเบิดจะบอก
เมื่อไรพัดลม 3ตัวนึง
เวลา มันมาติด พักไข่พักสภาพเลย
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน ฝนตก โอ้พ่อ ฝามันเหีย
ฝามันเฮียเรือนดิ
ป้าเอาเขาไปข้างใน
อ้าวตา
อ้าว
กำลังเล่นอยู่กับโอมอยู่ฝนตก
ฝนตกฝนตก
อ่า ขอบใจนะ
แวะ ไป
มาแบบไม่รู้ตัว
โอ้โห
ตัวนี่หมดละเลิกตัวติดยังอยู่เพื่อนละ
นี่
นี่เก็บนะ
เข้าอันนั้น ขาไทย
แม่มาสิเหรอ
แม่จะไปซื้อพัดลม
ซื้อใหม่
ป้ามาถึงนะคะป้ามาถึงก็จัดเตรียมนะคะ ถ้วยชามใส่กับข้าวให้
เยอะมากเลยค่ะ
หลานๆ
แต่ว่าก็คือว่า
ตาชาญก็อยู่กับ พ่อรู้เรื่องไหม
เฮ้ยรับบ่เฮ้ย
นะ
รู้เรื่องไหม
รู้ก็คุยกับโอมก็
ไม่ที่โอมดูเนี่ยตาชาญมองทันไหม
ทัน
โอ้โหทันมาทัน
ก็คนเนี้ยมันขี่ม้านะมันก็ไปตัดต้นที่ไฟฟ้ามันลงต้นไม้นะ
ยังไม่ได้ไปไหนกันเลยถ่ายตาชาญก่อน
เจ้าหนังดินนี่พอ
ฮะ
เอาเบิ่งหลานชาย
เออก็มาดินมา
ได้
เบิ่งแล้วก็มาดินมาเบิ่งเกมนะมา
ไม่เห็นไม่เห็นมุมกล้อง
ถามคุย
จะมีพยายามมุมอยู่
ทำอะไรเกมเป็นเกม
มันเริ่ม
ทำพื้นสกปรกโดน
อย่ามา
รู้อะไร
โดนเลย
โอ้
ไม่
โดนเลย
โอ้โห
มายอมรับ
แหล่งรวมศูนย์เด็ก
เฮ้ยถ่ายถืออยู่ตรงนี้นี่กำใหม่ยุ
ฮะ ให้ยัง
บีบข้อแม่
ว้าวชัดเจนเลยบ่า
ขาแม่
ชัดเจนชัดเจน
บ่แม่นว่าบีบข้อแม่
อ่า
อยากได้ของอยู่ในข้อแม่
บะมี่โจรดอกโจรอยู่ในนี่ละ
อ่า
มัน
โย
ไปเก็บไป
โอ้
เก็บไปแล้วก็
แต่ว่าของลุง
คิดมาทันบ่เลย
เอารีโมทเอง
มาของใครสีอะไรนี่
ไปเสีย
อ๋อ รู้ว่าไอแพ้ตะคอย
ไปเสีย
ฮะ
ม่าน
เอียง
รีโมทแอร์เฮ
โอ้กันบ่ได้ให้เท่าถือเด้อเฮ้ย
ฮะ
รีโมทแอร์เฮียบาทนี่เซ็ตบาท
เซ็ต
คอยไม่ได้ถือ
ใครทำหาย
จักแล้วหาใคร
น่าจะเป็นแบบเพลงอะมั้ง
ไม่มีรีโมทแล้วใครเปิดแอร์
จักแล้ว
คนดี
ฮะ
ฮะ
คนดีเปิดแอร์
ฮะ
คนดีเปิดแอร์
คนดี คนไม่ดีเปิดไม่ได้เลยแอร์ลูก
ครับ
โอ้โห
โห
เบิดคำสีเบา
เกี่ยว
ครบแก่ง
แล้วรีโมทหายไปไหน
รีโมทอยู่กับแอดมิน
ฮะ
รีโมทอยู่กับแอดมิน
เมื่อกี้ครูมาอะไรลูกเมื่อกี้
ไม่ไปงานเพิ่ม
คู่ไม่งานเออ
ให้ไปงานเพิ่มงานเก่าเสร็จได้ยัง
งานยังไม่เสร็จเลย
โอ้โห
ดีหรือไม่ดี
ดีครับ
เอา
โอ้โห
ฮะ
ได้ยินแค่บันกล้องจะ
ดีครับวสัน
ดีไหมลุง
เซเลนตี้คีริงเวนปลา
ไม่ดี
ไม่ดี
อันนี้สีเขียวของใคร
ของใครของค่อยมีแม่สะอานออกหน้าต่างไหม
ตามติดใต้ชื่อเลย
นัสเสือ
ของซีดเหรอ
อำเภอ
ไปทำป้ายก่อน
ย่าชีตัวใดของย่า
ย่าอยู่รถซีสีดำจ้ะของย่า
สีใดก็ได้ของข่อย
เออกับรถไอชิดบอก
ของค่อยสีไหนก็ได้
เอาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นของ
คนละราคา
น่าจะเป็นของนัตตี้
ของยายรอง
แล้วสีเขียวนี่ของใคร
ขึ้นละเด้อ
ต้องรอไอชิดมาก่อน
ยี่ห้ออะไรลุง
เฮ้ยเอาเรื่อง
ต้องรอไอชิดมาก่อนลุง
เรื่อง เลยสองกัน
เดี๋ยว
อะไรนะ
ยี่ห้ออะไรกับเจ้า
ฮาตาลิ
ของนาตาสีหยัง
เราจะแปะไงอย่างนี้บ่หรือว่าตรง
ตรงๆก็ได้ ยังไงก็ได้ สีฟ้ายี่ห้ออะไรลุง มันเหมือนกันไหม
ฮาตาลิ
ก็เอาสีไหนก็ได้
ๆบ่อันนี้ถือก่อน
ยี่ห้อ
บอกไม่ใช่ของค่อยจะเป็นรุ่นนั้นแหละรุ่นสีเขียวนั่นแหละแต่เอาอันไหนก็ได้
จอบ่ได้พี่น้อง
นี่ ลุงจะทำป้ายติดให้นะคะเพราะเราเอาป้ายมาแล้วเรามีป้ายมาแล้วนะคะเราไปซื้อ พัดลมมานะคะ
เออทางเลย
เฮ้ยจับ
ป้า ดูความพยายามของป้านะคะ
เฮ้ยปืนมาเชือก
ปืนกับเชือกปืนกับเชือกก็จะอยู่กัน
ปืนประทัดเชือก
หลบแล้วเว้ยหลบแล้วเว้ย
หลบแล้วหลบแล้ว เฮ้ย
โจรสองโจรสอง
มันนี่จับได้แล้วจับได้แล้วครับจับได้แล้วเอาตายก่อน โดนยิงตายแล้วโอ้ย
โอ้โดนยิงใช่ไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้จับได้แล้วครับแต่มีคนยิงตายไปก่อน ถ้าไม่โดนยิงตายนะเข้าคุกไปแล้วนะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว วันนี้
มันยอมแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
หยุดยิง
ไปเลย
หยุดยิงหยุดยิง พาเข้าคุก
ไปแล้ว
พาเข้าคุก มันจะดิ้นมันจะดิ้นด้วยเมื่อกี้นี้พาเข้าคุก
เมื่อกี้ไปแอบดูน้องโอมมานะคะกับตาชาญ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เจาะเนาะยังไม่เจาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าสัน
ได้เอาเพิ่งเจาะ
ยังไม่รู้ว่าของไผสีใดนะ
เอาเจาะหูเนี่ย
ค่ะสำหรับยังไงเดี๋ยวน้าต่ายขอจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูพัดลมก่อนว่าสีไหนเป็นของใครนะคะ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ